เตาเผาถ่านซุปเปอร์ซันครับ อืม ไม้ดำถ่านไอความร้อนควันไฟปกติ อากาศดีนะฮะ ดูแบบเขาครับ แบบ นี่ครับ ตัวของจริงอยู่ตรงนี้ครับ เตาเผาถ่าน ซุปเปอร์ซัน วัสดุอุปกรณ์ก็จะเป็นพวก กะลามะพร้าวอะไรพวกนี้นะครับ พวกไม้มันจะใช้แล้วไม้ เปลือกทุเรียนเปลือกอะไรพวกนี้ ชานอ้อยเลยนะ
เศษไม้เยอะเหลือเกินไม่รู้จะไปทิ้งไหน
นี่ครับคือ วัสดุอุปกรณ์ที่ที่ที่เขาใช้เผาฮะ ของใช้ในครัวเรือนนะครับกะลามะพร้าวเปลือกทุเรียนก็มีนะครับอันนี้คืออ้อย มะพร้าว มะพร้าวที่มันไม่ได้ใช้แล้ว นะครับ หลังจากเผากะลามะพร้าวเขาจะดำมาเลยนะครับนี่ ดำมาเนี่ย อันนี้ไม้ครับ ได้เป็นก้อนเสร็จก็นี่ครับ มีเตาเออ มีเครื่องปั่นครับปั่นปั่นให้เป็น ให้เป็นฝุ่นนะเป็นผง นี่ เป็นผง เป็นผง เป็นผงแล้วมาอัดก้อนมัน
เนี่ย
เครื่องเครื่องอัดก้อนก็ทำง่ายๆครับทำจาก
ไม่ยาก
พี วี ซี
ก็ พี วี ซี หนาหน่อย
นี่ฮะแล้วก็ใส่ ใส่ลงไปแล้วก็
แล้วก็ตากแดด
อัด เป็นก้อน
โอ้ยเศษไม้
ลักษณะเตาที่ใช้กับกับถ่านนะครับ ใช้กับถ่าน ใช้กับถ่านก็อัดก้อนครับ เตาชีวมวล เรียกว่าเตาชีวมวล เตาชีวมวลนะฮะ ให้ความร้อนสูงกว่าเตาทั่วไปนะครับประหยัดค่าก๊าซหุงต้ม ช่วยกำจัดขยะในครัวเรือนครับ
เตาชีวมวลอ๋อ
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับสำหรับการ subscribe ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ วันนี้เป็นตลาด ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ